สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาถึงข่าวขึ้นฟีดนะคะ ข่าวต่อไปของจ้าวลู่ซือค่ะ ประจำวันที่ 23 กันยายน ปี 2025 นะคะ จั่วหัวว่าเหตุใดจ้าวลู่ซือที่รู้จักกันในนามหวานใจไร้เทียมทาน ถึงล้มเหลวในเทียบท้าปฐพีนะคะ โอ้โห ละครสมัยนู่นแล้วนะคะ สมัยยาวนานมากไหนมาดูกันซิ คนที่เขียนบทความนี้นะคะ เป็นบล็อกเกอร์ที่ชื่อว่าหลิวซือค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขียนว่าอย่างไร เขาบอกว่าจ้าวลู่ซือเป็นที่รู้จักนะคะในเรื่องภาพลักษณ์ที่อ่อนหวานมาโดยตลอด รูปลักษณ์ที่น่ารักและทักษะการแสดงอันโดดเด่นทำให้เธอได้รับฉายาว่าหวานใจไร้เทียมทาน ในครั้งนี้เนี่ยก็ที่ผ่านมาละครเรื่องเทียบท้าปฐพีนั้นนะคะ ได้ร่วมงานกันกับหยางหยางในละครย้อนยุค ที่ตอนนั้นหลายคนก็รอคอย อย่างไรก็ตามสไตล์การแต่งตัวของเธอในซีรีส์ทุนสร้างสูงเรื่องนี้กลับทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกงุนงงราวกับว่ามันน่าผิดหวังเล็กน้อย ในซีรีส์นั้นจ้าวลู่ซือรับบทเป็นไปเฟิงซีและลุคโดยรวมของเธอยังคงสไตล์คลาสสิกอันหรูหราที่เน้นความงามของเธอ อย่างไรก็ตามในฐานะแฟนๆเนี่ยฉันสังเกตเห็นว่าถึงแม้จะไม่มีข้อบกพร่องใดๆที่เห็นได้ชัด แต่ชุดของจ้าวลู่ซือกลับมีปัญหาอยู่บ้าง วันนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าทำไมละครที่ทุกคนรอคอยกัน ถึงกลายเป็น Waterloo ในสไตล์ของจ้าวลู่ซือไปได้ ลุคนี้เรียบง่ายและตรงไปตรงมา เธอรวบผมมาขึ้นสูง ลุคของจ้าวลู่ซือเข้ากับลุคนี้ได้ง่าย แต่ทรงผมของเธอกลับดูไม่เป็นธรรมชาติ จุดเด่นที่สุดคือมุมหน้าม้า มวยผมที่ห้อยลงมาบนศีรษะ สร้างความขัดแย้งระหว่างใบหน้ากับทรงผม ด้วยใบหน้ากลมสั้นของเธอ มวยผมจึงกินพื้นที่เกือบ1 ใน 3ของใบหน้า ทำให้ดูแปลกตา เมื่อรวมกับผมที่หนาอยู่แล้ว แล้วก็วิกผมที่เธอสวมในละคร ทรงผมเนี้ยจึงดูหนาขึ้น ทำให้ดูน่าแปลก เมื่อมองจากด้านหน้า การรวบผมหรือรวบผมด้านหลังเข้าด้วยกันเล็กน้อย อาจช่วยทำให้ลุคดูนุ่มนวลขึ้น การทำเช่นนี้จะช่วยลดวอลลุ่มที่มากเกินไปบนศีรษะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลใบหน้าของจ้าวลู่ซือ ในขณะเดียวกันก็เน้นย้ำถึงความงามอันละเอียดอ่อนของจ้าวลู่ซือ ทำให้เธอนั้นดูงดงามยิ่งขึ้น จ้าวลู่ซือมีรูปลักษณ์ที่อ่อนหวานและบุคลิกที่ไร้เดียงสาอย่างเป็นธรรมชาติ ใบหน้ากลมและใบหน้าอันแบบบางของเธอทำให้เธอเหมาะกับบทบาทที่น่ารักแบบผู้หญิง อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อต้องรับบทเป็นตัวละครที่เข้มแข็งและเป็นอิสระอย่างไปเฟิงซี เธอกลับดูน่าสงสารเกินไปและพยายามอย่างหนักที่จะถ่ายทอดความแข็งแกร่งโดยธรรมชาติของตัวละคร นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เธอไม่เข้ากับอุปนิสัยของตัวละคร อย่างไรก็ตามการแสดงของจ้าวลู่ซือในบทของเฉินเฉียนเฉียนนั้นยอดเยี่ยมมาก เธอสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างประสบความสำเร็จ แสดงให้เห็นถึงทั้งความแข็งแกร่งและสติปัญญา แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถทางการแสดงที่หลากหลาย แม้ว่าจ้าวลู่ซือจะเชี่ยวชาญในบางบทบาท แต่ความซับซ้อนของละครดัดแปลงขนาดใหญ่ อย่างเรื่องเทียบท้าปัตตภีเนี่ยกลับเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่า แม้ว่าจ้าวลู่ซือจะประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการบันเทิง และเคยแสดงละครยอดนิยมมากมาย แต่ทักษะการแสดงของเธอยังคงต้องพัฒนาต่อไป ในฐานะนักแสดงที่มีประสบการณ์ค่อนข้างน้อย บางครั้งเธออาจต้องดิ้นรน เพื่อถ่ายทอดบทบาทที่ซับซ้อนออกมาอย่างเต็มที่ ข้อได้เปรียบของชื่อเสียงในช่วงแรกอาจกลายเป็นข้อจำกัดในภายหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับบทและก็ผู้กำกับที่ซับซ้อน ซึ่งอาจทำให้การแสดงของตัวละครของเธอไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควร อย่างไรก็ตามเทียบท้าปัตตภียังคงมีโครงเรื่องที่น่าสนใจ แม้ว่าจังหวะในช่วงต้นเรื่องจะค่อนข้างจืดชืด แต่พัฒนาการของความสัมพันธ์ของตัวละคร เรื่องราวที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ และการแสดงที่ยอดเยี่ยมของตัวละครสมทบทำให้ซีรีส์เรื่องนี้น่าติดตามอย่างยิ่ง แม้ว่าทักษะการแสดงของจ้าวลู่ซือยังคงต้องพัฒนาต่อไป แต่ศักยภาพของเธอนั้นไม่อาจประเมินค่าต่ำเกินไป ด้วยการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง เธอจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ยอมรับบทบาทที่ท้าทายมากขึ้น และได้รับการยอมรับและความรักมากขึ้น ในอาชีพการแสดงในอนาคตจบบทความข่าวนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวไปดูวันที่อีกที อันนี้มันเป็นข่าวขึ้นฟีดของวันที่ 23 นะคะ กันยายนปี 2025 แต่หลังจากที่แอดหวานได้เล่าข่าวให้เพื่อนๆฟังแล้วอ่ะ เพื่อนๆมีความรู้สึกเหมือนแอดหวานมะ เหมือนเป็นข่าวที่เขาเขียนไว้ตั้งแต่ตอนที่เรื่องเทียบท้าปัตตภีนั้นแบบ on air แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ตอน on air อยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือ เพิ่งจะเอามา repost ใหม่ในตอนนี้หรือเปล่านะคะ แล้วมันก็ทำให้คนแบบมีความสนใจแล้วก็มาอ่านจนมันขึ้น feed ขึ้นมานะคะ เพราะว่าอย่างที่เราดูอย่างบางประโยคอะไรเงี้ยที่ว่าจ้าวลู่ซือมีประสบการณ์ในการแสดงละครมาน้อย อันนี้ก็ไม่จริงเลยนะคะ เพราะว่าจ้าวลู่ซือก็แสดงมารวดรวดรวดในแต่ละปีก็ต้องมีนะคะ 1-2 เรื่อง on air มาโดยตลอดก่อนที่จะมีปัญหานะคะ กับบริษัทต้นสังกัดเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วประสบการณ์ของเธอไม่ได้น้อย แล้วก็อย่างที่พวกเรารู้กันเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะ เรื่องเทียบท้าปัตตภีเนี่ยเป็นเรื่องที่น้องจ้าวลู่ซือนั้นเริ่มลดน้ำหนักอย่างจริงจังเลยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวมาเล่นในเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีฉากที่จะต้องเป็นฉากต่อสู้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องมีฉากที่นำทัพด้วยอะไรด้วยนะคะ น้องจ้าวลู่ซือของพวกเราก็ไป train ไปฝึกมาเนาะการต่อสู้การอะไร แล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ ดังนั้นหุ่นของเธอจะเป๊ะมากๆในเรื่องนี้ค่ะ ส่วนเรื่องราวของทรงผมนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มี ฉากไหนที่หน้ากลมเลยเพื่อนๆในเรื่องนี้น้องจ้าวลู่ซือแก้มแบบแก้มแทบจะไม่มีเนื้อแล้วอะเพราะว่าน้ำหนักลดนะคะ เพราะฉะนั้นแก้มก็จะมีความเรียวหน้าเรียวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแอดวานเองก็ <laughs> คิดว่าเนาะเราบางทีข่าวมันก็อาจจะเป็นข่าวที่โดนเขียนไว้นานแล้ว แล้วก็เอามาโพสต์ใหม่อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็บังเอิญว่าคนก็สนใจอยากจะรู้ ถ้าเป็นหัวข้อ topic อะไรเกี่ยวกับจ้าวลู่ซือเนาะก็จะมีคนเข้าไปอ่านเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าการ เขียนคอนเทนต์หรือว่าการลงคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับข่าวบนแพลตฟอร์มใหญ่ๆของจีนอย่างเงี้ย163 นะคะโซฮูซีน่ารวมทั้งทางด้านของเหวยป๋อเนี่ยพวกเขาได้เงินกันนะคะ คือหลังบ้านมันได้เงินนั่นเอง แล้วก็ถ้ายิ่งมีสปอนเซอร์จากคนที่แบบจะให้ปั่นหรืออะไรเงี้ยก็ยิ่งได้เงินเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ก็คงจะมีทีมงานโน่นนี่ อย่างที่พวกเราเห็นแบบอุ้ยแปลกๆจังเลยทำไมข่าวดีๆของดารามีตั้งมากมายทำไมมันไม่ขึ้นมา feed เยอะๆอะไรเงี้ยไม่ขึ้นหรอ <laughs> ทำไมมันขึ้นแต่ข่าวที่มีเป็นข่าวเช้าๆหรือข่าวที่ว่าต่อว่าดาราหรือว่าตำหนิ ซีรีส์อะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้รู้ไว้ว่าธรรมชาติมันก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆเอาละค่ะ ก็ยังถือว่ามันแล้วแต่เนาะรสนิยมในการดูละครดูซีรีส์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แค่เป็นความคิดเห็นนะคะของคุณหลิวซือซึ่งเป็นบล็อกเกอร์ที่เขียนข่าวนี้ แล้วก็บังเอิญว่ามันขึ้น feed เท่านั้นเองค่ะ แล้วแอดหวานเองก็ถือว่าข่าวนี้ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ <laughs> จำได้ในตอนที่ on air เรื่องเทียบท้าปฐพีเนี่ยโอ้โหค่ะแอนตี้ของน้องจ้าวลู่ซือนะคะมาเต็มเลยแล้วก็มีกลุ่มของเรือบางเรือของคุณหยางหยางด้วยเนาะโดยเฉพาะเรือหยางหยางดิลบานะคะก็มาโจมตีเนาะลุมสกรรมนะคะจ้าวลู่ซือในตอนนั้น แล้วก็เรื่องราวของการโดนอะไรนะขัดขวางแล้วก็ข่าวที่ไม่ดีต่างๆ ที่จะแบบพอมีเรือหยางหยางจ้าวลู่ซือปุ๊บอะไรเงี้ยก็แบบโอ้โหค่ะ ก็เรียกได้ว่าบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ก็ฮอตมากเลยนะคะ มีแต่คุยกันไปคุยกันมาก็เป็นคอมเมนต์ที่ชาวเน็ตก็ด่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะแยะเลยนะคะ <laughs> ในตอนนั้นก็ถือได้ว่าเป็นกระแสแล้วก็เรื่องมันก็ฮิตจริงๆนะเทียบท้าปฐพีเนี่ยโอ้โหดูแล้วก็ขนลุกกันเลยนะคะอ่ะละค่ะเพื่อนๆคงจะพอจำบรรยากาศในตอนที่เรื่องนี้ on air ได้เนาะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวอื่นๆกันใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ